สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M7040 ปี 58 มานำเสนอ 1 คันครับตัวนี้ไมล์ 1,200 ชั่วโมงสวยมากครับครับสภาพเดิมๆเลย ตัวนี้มีไบมีดอารีนาแล้วก็มีผาน 3 ด้านหลังครับ ยางหน้าสวยครับยางหลังพอได้ครับ ราคาก็ 575,000 บาทครับ 575,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกนะครับมีค่าแนะนำ 5,000 บาทครับมาดู สวัสดีครับ ไม่มีรอยปั่นเลยครับสวยมากครับคันนี้ครับ เป็นผาน3นะครับนะ นี่ครับด้านหลังยางหลังก็พอได้ครับสวยดีเหมือนกันนะครับราคา 575,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรี300 กิโลแรกครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 เรามีให้เลือกมากกว่า 250 คันสตาร์ทแล้วขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับรถยังใหม่ครับรถปี 58ไทยไมล์ 1,200 ชั่วโมงนะครับนะไปเลย ครับ ระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วย ไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรครับกินข้าวเป็นปลากันก่อนเขากลับบ้านนะครับคันนี้ก็ 580,000 ครับ M9540 นะ ครับเยอะแยะมากมายเลย เดินหน้าไปอีกรอบนึงครับ ระวังรถด้วยครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่สายท่ามะเขือกำแพงเพชรครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรกินข้าวกินปลาก่อนกลับบ้านนะโอเคพ่อคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ